โอเคนะครับผมอยู่กับผม Tanchibi CH นะครับผม วันนี้ก็จะไปเป็นหมอ1วันนะครับผมเป็นหมอ1วันนะครับโอเค นี่นะครับผมปอเต็กตึง2คันนะครับผมคันนี้ก็ของผมนะครับเนี่ยคันเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพรางตัวก่อนเลยนะครับผม ขออนุญาตพรางตัวก่อนนะครับผมโอเคพรางตัวเสร็จแล้วนะครับโอเคแล้วก็มาใหม่นะเย้ เฮ้ยขอโทษนะเมื่อกี้เกิดอาการหลุดนะครับผม เกิดอาการหลุดนะครับเน็ตกากนะครับผม หาคนชุบคนฮิวต่อนะครับผม ไม่รู้นะครับว่ามันจะได้กี่แบบอุ๊ยเจอแล้วครับผม ผมไม่ต้องขอด้วย มันแบบธรรมดากันไปถ้าขอ ต้องรักษาเลยนะครับผม รักษาเลยนะครับผม ดูเหมือนว่าเขาน่าจะ AFK นะครับ อุ้ย ขอบคุณครับผมไปละ นี่นะครับผมโอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอย่าตกเฮ้ย ไปแล้วนะครับผม กูนี่ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับผมอย่าไปชุบคนอื่นนะครับ โอ้ตรงนี้มีประจำแล้วอ่ะ เจอกูรัดเจอกูรัดปึ๊บ
Okay.
ปึ๊บเจอกูรัด1 2 3ปึ๊บ โอเคนะครับคนนี้ผมขอนะครับผม250เองช่วยๆกันหน่อยนะนาย มึงไม่มีตังค์เหรอ ไม่มีตังค์กูก็ไม่ชุบอะไอ้เหี้ยแค่นั้น โทษนะครับ โอ๊ย โอ๊ย พวกเลเวลตรงนี้เนี่ยนะมันมีหมอแล้วนะครับผม เราไปตะเวนหาดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่แบบอันนี้ไม่ซีเรียสมากนะหมอ เดี๋ยวเราไปบ้านซีเจกันเลยนะครับผม จะไม่ตัดนะครับผมคลิปนี้ยาวๆกันเลยนะครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับโอ้จังหวะนี้ เอ๊ะผมขับรถโง่จังเลยอะ วีดีนะ โอเคนะครับผม มีคนไหมเอ่ย ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวไม่มีก็ดีแล้วครับไอ้เหี้ย จูๆไว้ก่อนนะจูๆไว้ก่อน โอ้เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถขายได้ ไม่น่าเข้าเวรมันเลยว่ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปแบบ หาคนกันเลยนะครับผม วิธีการให้รวดเร็ว เปิดบ่อด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รถคันนี้ไว้นะครับผมถ้าสมมติใครอยากได้ก็ ทักมาเลยนะครับผมใครอยากได้ก็เม้นมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่แจกใต้คลิปอย่างแน่นอนนะครับผม โอเค ไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมไม่ชอบอยู่ที่เดิมอยู่แล้วหมอผมชอบแบบหาคนเรื่อยๆครับ นี่นะครับเหมือนจะเจอแล้วครับผม เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปปั่นคนในเซิร์ฟแบบ ไปชนคนเล่นแล้วให้มันระเบิดตรงปั๊มอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยทำแบบนั้นนะครับผม ตอนนี้เราเป็นแบบคนดีก่อนนะครับผม โอ้ย หิวไหมครับหิวไหมครับหิวไหมครับ โอเคนะครับผมเขาให้หิวนะครับผมเราก็จะหิวนะครับ โอเคครับผม ไปต่อครับผม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หิวไหมครับหิวไหมครับ หิวไหมครับหิวไหม หิวไหมครับ ไม่หิวนะครับผมโอเค ไปเลยนะครับผมเดี๋ยว ถ้าสมมติถ้าผมเป็นตำรวจหรือว่าตำรวจทหาร FBI นะครับผมจะไปเป็นเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟนี้มันไม่เอาแล้วครับผมมันแพงนะครับผมมันแพง ผมไม่เอาครับผมเซิร์ฟนี้ ดูนะสวยๆเลยครับรถคันนี้สวยๆเลย มันมีแจกนะครับผมอยากได้ก็ไปหาเองถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ แบบทักขอผมมาเลยนะครับผมในแชท YouTube นะครับผมในแชท YouTube คลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าไม่อยากยุ่งยากหานะครับผม
Okay.
โอ้ย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แชร์ด้วยนะครับโอเค เราไปหาคนไข้ต่อเลย คนไข้ไม่มีอ่ะ ตรงไหนดีเนาะ เดี๋ยวผมจะทำแบบเกี่ยวกับอาชีพนะครับผม โอเคนะครับผมฮิวด้วยนะครับผมผมรู้นะครับว่าต้องฮิว แน่นอนครับผม250เองนายช่วยๆกันเถอะ โอเคครับผมขอบคุณครับ150ถือว่าเขาช่วยเรานะครับโอเค ไป มีผู้ช่วยเหลือแบบเราไปไม่ทันแล้วนะครับผมเราเป็นรถเก๋งนะครับผม บางคนเขาอาจจะขับมอเตอร์ไซค์กันนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม ขออนุญาตเรียกช่างก่อนนะครับผม เอ๊ะไม่ดีกว่า รถมันยังไม่พังมันขับได้อยู่
Nope.
นี่ไงครับรถมันยังขับได้อยู่นะครับเราไม่อยากเสียเงินนะครับผม เดี๋ยวเราต้องหาเงินไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม โอเคครับผม ไปได้สวย นี่นะครับผมรถสวยๆดี โอเคนะครับผม กลับมาที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม ลงรถมาฮิว โอ้ยมีการอันนี้ด้วยกันนะครับผม มีความที่แบบว่าอันนี้ด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตึบ ตึบ โอ้ยเฮียกูขับรถยังไงเนี่ย โอเคนะครับผมโอเค อย่าโอเคครับผม ถือว่าทำดีอยู่ ไปเลย โอ้ เจอคนตกรถ มาครับมา มึงจะมาไม่มา มึงไม่มาก็ทั้งมึง โอ้โทษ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  กูตั้งใจอะทำไมอะแค่โทษอะเองอะ โทษแบบ โทษด้วยแป้นพิมพ์อะไม่ได้โทษด้วยปากกับกูจริงๆอะไม่ได้ปากกับใจอะทำไมอะกูตั้งใจชนอะทำไมอะ เอาอันนี้กูไม่ได้ตั้งใจนะ ไอ้เหี้ยอันนี้ผมอันนี้นะครับผม เอ้ยเฮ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 ้ย โทษโทษ งงมึงไม่รู้หรอก โอเคนะครับบุกสน.เลยนะ ผมรู้ว่าคุณต้องการฮิวนะครับคุณหมอย โอเคครับผมคุณหมอยต้องช่วยผมนะครับแค่250นะครับผม กูจะจำมึงไว้ไอ้หมอย มึงไม่ช่วยกูเลย โค้งแบบซีเซียนปิ้ว โอเคนะครับผม เอาตัวกูให้รอดก่อน โอเคนะคลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้แหละครับผม มันก็ได้ไม่กี่เคสหรอกครับหมอมันก็ไม่ได้รวยหรือว่าไม่ได้แควอะไรนะทั้งนั้นนะครับผม โอเคใครสำหรับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe จักรพันธ์เต็นนะวันติปเอ้ยถุย เต็น CBCH ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม บ๊ายบายครับ
เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนวันตาย เป็นเธอได้ไหมที่อยู่ข้างฉันไม่ไปไหน เป็นเธอได้ไหม